อันเนี้ยอร่อยมาก
Adventure สำหรับที่ท่านนี้นะครับ Welcome Home นะครับเคยมาทานละเหมือนกันนะครับ
ครับ
สำหรับวังหิ่งห้อยในคราวนี้นะครับ จะกลายเป็นวังหิ่งห้อยที่อยู่ในธีม Awake
อืม
Awake ก็คือปลุกนะครับ กลับมาหรือว่าเป็นการตื่น นะครับ เรากำลังจะเสิร์ฟอาหารไทย 10 คอร์สนะครับ ที่เป็นอาหารไทย twist นะครับเพราะว่า twist ของผมไม่ได้ twist ที่รสชาตินะครับ ไทย traditional taste 100%เรา twist ที่ deconstruct ของโครงสร้างทั้งหมด
อืม
ให้เห็นชัดขึ้น ให้อาหารไทยขึ้นสู่ fine dining ได้เร็วขึ้นนะครับ ทั้งหมดในอาหารตั้งแต่คอร์ส1ถึงคอร์สสุดท้ายนะครับ 99%ของ Product เรานะครับ มาจากประเทศไทยทั้งหมด
ได้ครับ
เพื่อเป็นการช่วยเหลือคนในประเทศให้มีเงินหมุนเวียนนะครับ อันนี้เป็นความตั้งใจหลักของผมกับการทำ Awake ในครั้งนี้นะครับ สำหรับคอร์สที่ทุกท่านกำลังได้กินในคอร์สแรกเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าสาคู หรือเราเรียกว่าจุดกำเนิด นะครับ จุดกำเนิด มันเหมือนกับตัวเมียที่กำลังไป วางไข่ในน้ำแล้วก็กลายเป็นลูกกลมๆอยู่ในน้ำก็เหมือนสาคู ข้างล่างครับเสิร์ฟกับ Crystal Potato นะครับ หรือว่า AKA ของเราเรียกว่า plastic bag มันเหมือนกับว่าทุกครั้งที่เราไปซื้อสาคูอะครับเขาจะใส่ถุงพลาสติกถือกลับบ้านให้เสมอ วิธีการทานตัวนี้นะครับ เอามือจับพลาสติกแล้วก็ทานเข้าไปได้เลยครับผม Enjoy ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
กินทั้งพลาสติกเลยใช่ปะ อืมอุ้ยมันกรอบ
โอ้
มันหักเลยอ่ะ
โอ้
โอ้
อื
อืม
ม ร้อยไหม
จักรหรือวงจรนะครับ หิ่งห้อยเขาจะมีวงจรการเวียนว่ายตายเกิดครับอยู่ในฟาร์มของเรานะครับ จากเมื่อกี้นี้ที่เป็นลูกน้ำออกมาเป็นตัวเล็กๆสีแดงๆนะครับที่ทำมาจากหม่อนเบอร์รี่และก็ราสเบอร์รี่แยมนะครับตรงกลางที่เป็นสีเหลืองเป็นนิวเคลียสทำมาจากยูสุเจลลี่
อืม
นะครับส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวขนมปังนะครับ milk bread แล้วก็ย่างกับสามเกลอนะครับแบบไทยๆนะครับข้างบนนะครับเป็นตับไก่นะครับที่มาจากฟาร์มออร์แกนิกนะครับจังหวัดราชบุรีวิธีการทานตัวนี้นะครับให้นำ
อืม
ขนมปังกับตับไก่ปาดรวมกันเหมือนปาดแยมปาดเนยนี่แหละฮะแล้วก็ตัดเจลลี่วางข้างบนแล้วก็ปาดแยมสีแดงๆแปะข้างบนอีกทีหนึ่งแล้วกินเป็นหนึ่งคำท่านสามารถกินสองคำได้หมดแต่บางคนก็จะสามารถกินหนึ่งคำได้
อืม
นะครับก็แล้วแต่ปากใครจะกว้าง
พวกเรานี่แหละ
นะครับ แล้วก็
ควรทำแบบนั้นไหมฮะควรคำเดียวหรือควรสองคำ
ควรถ้าคิดว่าอยากจะได้รสชาติที่เค้นน่ะก็คำเดียวให้หมด
เออโอเค
ต้องคำเดียวต้องคำเดียว
ครับแล้วก็จะปาดมันก็จะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่สักพักหนึ่ง
อื
ครับ
ม
ส่วนจานนี้นะครับก็จะเป็นจานที่เรียกว่าอย่างที่บอกครับเป็นจานกลมๆเหมือนกับวัฏจักรก็คือการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ Enjoy ครับผม
ขอบคุณครับ
ตัวนี้นะครับมันเปรียบเสมือนกับเมื่อกี้เรากินไปแล้วตอนเขาเป็นจุดกำเนิดต้นกำเนิดตอนที่เขากำลังเจริญเติบโตอยู่ในดักแด้ในฝักของเขาตอนนี้เขาเราจะโผล่พ้นน้ำบินขึ้นมาแล้ว สิ่งแรกที่หิ่งห้อยบินขึ้นมาแล้วต้องรับประทานเลยก็คือยอดน้ำค้างจากปลายต้นไม้นั่นก็คือ date tree ที่เราเห็นอยู่นะครับถ้าเราเห็นเป็นเงาเงาข้างในจะเป็นรูปต้นไม้เลย นะครับ
อืม
ส่วน ทำไมต้องเป็นขั้วขนุนนะครับทำไมต้องเป็นขั้วขนุนขั้วขนุนตัวนี้ครับถูก ส่งต่อหรือส่งทอดมานะครับจากจังหวัดลำปางนะฮะเป็น คุณป้าอายุแก่ๆท่านที่ทำกะปิอยู่ เราก็ส่งเสริมช่วยเหลือเอามา adapt ให้อาหารของเขามีมูลค่าและมีรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้น ปกติแล้วมันต้องเสิร์ฟกับแคบหมูหรือว่าหมูสามชั้นทอดกรอบไปข้างบนแต่เนื่องจากว่าถ้าเอามากินเนี่ยกับกรอบของผมเนี่ยมันจะทำให้ปากเราลายไปดังนั้นความกรอบที่จะมาทดแทนก็คือแป้งปอเปี๊ยะทอดนั่นเองครับ วิธีการทานตัวนี้เอามือบีบเลยครับบีบให้มันกรอบเข้าไปข้างในเลยแล้วก็กินเข้าปากไปได้เลยครับถ้ารู้สึกเผ็ดนะครับให้เอาแผ่นขนมปังที่เป็นรูปต้นไม้มาแตะลิ้นไว้สักครู่หนึ่งสักพักหนึ่งมันจะรีวิวเผ็ดได้ แต่ตัวแผ่นนี้ก็กินได้แล้วก็ลูก
อืม
แผ่นมันทำมาจากอะไรอ่ะ
เดือยวันนี้กินได้แล้วนะฮะ วันนี้ลูกเดือยกินได้แล้วฮะทอดเป็น เลเลยครับทีนี้
โอ
อ๋อจริงเหรอชิมหน่
ครับผม
้
อย
enjoy นะครับ
ไอ้นี่มันทำมาจากอะไรอ่ะแผ่นเนี่ย
อันนั้นทำมาจากแผ่นขนมปังครับ
อืม
แล้วก็ผมเอา
อืม
ใช่ครับพยายามเอาผักชีครับที่เป็นฟอร์มเหมือนต้นไม้ครับเข้าไปวางแล้วเป็นเงาแล้วก็เอาทับอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปอบ
อืมอร่อยอ่ะอันเนี้ย
มีกับแกล้ม
ใช่
เออกับแก้ม
ลูกเดือย
เพราะคราวที่แล้ว
ลูกเดือยอร่อย
ครั้งที่เรากินไม่ได้
สรุปว่าเขาแนะนำในกระทงบอกลูกเดือยอร่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกลูกเดือยทอดอร่อย
ไอ้หม้อที่ครอบ
คั่วเลย
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยสุด
ครับลาบคั่วเหนือ วิธีการทานจานนี้นะครับให้เอามือโอบตัวจานไว้ก่อนเพราะเราสร้างสรรค์จานมาสำหรับเราโดยเฉพาะ
โอ้โหจานไว้
แล้วก็ดม
แล้วก็ดม
ก็ยกกิน
ดม
ได้
หอ
อ
กลิ่นอะไรถามก่อนได้กลิ่น
มมากเลย
ได้กลิ่น
ืม
อะไร
อะไรครับ
ได้กลิ่นอะไรเขาเรียกอะไรนะ
อืม
กลิ่นของอะไร
กลิ่นของอะไรครับมีในจานมี14 spice ครับ
เออ ต้องวิเคราะห์สิทายสิ
กลิ่นอะไรที่เด่นออกมา เป็นกลิ่นของพืชสมุนไพรทางภาคเหนือ
กินอะไร
จะบอกตอบว่าทางคำเฉลย
เดี๋ยวผมขอดมมั้ง
ไม่ใช่
หลังจากนี้นะครับจานไหนไม่ปิดทองนะครับ
กลิ่นเป็นเอกลักษณ์ถูกไหม
เราจะเรียกว่า AKA
ใบ
อืม
เราจะเรียกเขาว่าหิ่งห้อย
ไอ้เนี่ย
ยานางเหรอ
ตลอด
ไม่ใช่นางสิ
ไม่ใช่ยานางนั่นมันแกงเขียว
ขออนุญาตเฉลยให้ฟังนะฮะกลิ่นที่เราได้กลิ่นไปนะครับเรียกว่ามะแขว่ง
ครับ
อะไรนะ
มะแขว่งครับ
อืม มะแขวน
แขวง
ว่าแขว่ง
มะแขว่งมาจากจังหวัดน่าน
รู้จักไม่รู้จักเลย
นะครับ มะแขว่งมาจากจังหวัดน่านนะครับคราวนี้แล้วก็หลังจากเรารู้แล้วมันคืออะไรนะครับเราดมกลิ่นแล้วนะครับตอนนี้เราเปิดเซนส์ของจมูกแล้วเอาช้อน มิกหรือคนทั่วกัน
คน อืม
ทั่วกันแล้วก็สัมผัสกลิ่นอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับมันจะเป็นกลิ่นของดินหลังฝนตกครับผม
อืม
ครั้งที่แล้วไม่ได้ทำ step นี้
ใช่ครับ
หลังจาก
ไหนลองคนสิ
เพราะว่า
คราว
คน
คนเสร็จแล้วมันจะมี
ที่แล้วไม่ได้กินเหรอ
ไม่ฉันไม่ได้ทำ
กลิ่น
step นี้ก็คือได้กลิ่นตัวกลิ่นดิน
เพราะฉะนั้นแบบนี้เพราะว่ามันยุ่งมากครับผมวิ่งกันเป็นหมูตู่คุณหนูเลยครับ
ทุกวันนั้นเกือบเต็มเกือบทุกโต๊ะเลย
ใช่ครับวันนี้ก็เต็มทุกโต๊ะครับ
หลังจากคนแล้วคือ
อืม
ดมอีกทีนึงจะเป็นกลิ่นดินหลังฝนตก
ไม่ใช้ช้อนแล้วนะให้ใช้ลิ้นอ่ะ
ตวัดอืมใช่แหละ
กวาด
ใช่ครับเดี๋ยวทุกคนจะเดินมาบอกผมว่าขอเพิ่มอีกสักช้อนได้ไหม
ใช้ช้อน
<laughs>
เมนูนี้อร่อยมากเลย
ใช่ใช่เราชอบกินลาบคั่วอยู่แล้ว
เมนูนี้อร่อยจริง
เมนูนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีเด็ดนะฮะ ตอนนี้อยู่บนเหนือนะฮะเราขึ้นเหนืออยู่นะฮะ
ได้กลิ่นดินเนี่ยกลิ่นดินหลังฝนตก
มันจะ earthy earthy
อืม
ใช้
นะครับ
พริกแกงเขียวหวาน
ผมได้กลิ่น earthquake
ทีนี้สัมผัสรสชาติกันได้เต็มที่เลย ว่า ศัตรูที่รักนะฮะหรือว่า น้องกบนั่นเองนะครับ
อืม
หิ่งห้อยเนี่ยเขามีศัตรูอยู่ตัวเดียวครับคือกบ
อืม
กบกินหิ่งห้อย
กบกินหิ่งห้อยใช่ครับ
อื
ดังนั้นนะครับก็เลยดีไซน์ตัวนี้ขึ้นมานะครับเป็นจานที่เป็นเหมือนใบบัว
ม
นะครับหลังฟ้าฝนตกเรียบร้อยเนี่ยกบจะขึ้นมาบนใบบัว เพื่อมาเย้ยแสงจันทร์แล้วก็มากินหิ่งห้อยนั่นเองเสิร์ฟมาพร้อมกับขากบนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับเป็นฟาร์มออร์แกนิก
อืม
ข้างล่างนะครับเป็น
เอากบเลี้ยงเหรอ
น้ำพริกเผานะครับอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา เสิร์ฟมาพร้อมกับ
อืม
black and white garlic mash นะครับ caramelized onion ครับ แล้วก็เป็น mint foam แล้วก็เป็นกระเทียมโทนนะครับทำซูวีแล้วก็มา burn
ได้กินเลยอ่ะอืม
ส่วน
กลิ่นกระเทียม
ตัวนี้ที่เราเห็นอยู่ที่เป็นเหมือนปะการัง
อืม
เราเปรียบเทียบให้เห็นเหมือนพระจันทร์เต็มดวง
ครับ
ที่กบขึ้นมาเย้ยจันทร์ก็เหมือนกับหิ่งห้อยที่ขึ้นมาพระจันทร์เหมือนกันสำหรับคนที่ไม่ทานกบนะครับจะเป็น
เอามาถ่ายหน่อย
scallop นะครับเป็นหอยโฮตาเตะ จากซัปโปโรนะครับ ตัวนี้เสิร์ฟมาเหมือนกันทุกอย่างเลย
อืม
ยกเว้นเปลี่ยนจากขากบเป็นตัวของหอยนั่นเองครับ Enjoy ครับผม
ซัมเมอร์โลอยู่ตรงนนทบุรีนะ ไม่ใช่
ใช่
แซวเล่น
ไม่ลืมถ่ายรูป
ไม่ใช่แกใช่ไหมอ่ะ
ยังล้างปากไม่เสร็จเลย ร้อน
อ่ะ เออมันไม่ร้อนอยู่อ่ะ
ตั้งแต่วันแรกของวังหิ่งห้อยจนถึงวันนี้นะครับ ทั้งหมดก็เป็นเวลา 4 ปีแล้วนะครับ แต่ 4 ปีนี้เขามีความเติบโตครับ ความพัฒนาของเขาขึ้นมา จากต้มยำกุ้งปกติเราเคยกินกันนะครับ เราเปลี่ยนเป็นต้มยำกุ้งที่ถูกการ ต้มนะครับ ถูกการ simmer ถูกการกรองนะครับด้วยผ้าขาวนะครับ วันนี้เรากรองได้ประมาณ 8 รอบจนกว่าได้ความข้นความ
โอ้
หนึบแบบที่ต้องการเสิร์ฟพร้อมกับกุ้งแม่น้ำที่เป็นฟาร์มของเราเองนะครับ จังหวัดจันทบุรี นะครับ โฟมนมและ ถ้ากินแล้วรู้สึกเผ็ดหรือว่าเค็มไปนะครับ เรามี slushy tomato นะครับ ที่เป็นการดองด้วยความเย็นนะครับ กับมะนาวกับตัวเหล้าวอดก้านะครับ แล้วก็เป็นตัว tarragon หรือหญ้าหวานนั่นเองนะครับ Enjoy ครับผมทุกท่าน
ครับขอบคุณครับ
แต่เดี๋ยวจะมีคนถามว่ามันเกี่ยวอะไรหิ่งห้อย ผมก็เลยจะพูดต่อไปเลยครับว่า คนคิดว่า 70% ของพื้นโลกเป็นมหาสมุทร 30% เป็นพื้นดินใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้ว 70% ของมหาสมุทรก็มีพื้นดินอยู่ด้วย เช่นเดียวกัน
อื
Enjoy ครับ
ม ครับ
เห็นพี่อุ๋ยด้วย
อันนี้ด้วย
ครับอย่างที่บอกครับตัวรมควันนะครับ inspiration ของเรานะครับ ได้มาจากภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เกี่ยวกับวิธีการเก็บรังผึ้งครับ ก็ภูมิปัญญาชาวบ้านเขาใช้สุมไฟขึ้นมาครับก็เพื่อที่จะให้ผึ้งควันไปโดนรังผึ้งเพื่อให้ผึ้งแตกรังออกมาแล้วเราก็จะเอาน้ำผึ้งตัวเนี้ยครับเข้ามาใช้กันเราจึงเรียกว่าเป็น inspiration
ครับ อืม
Base จะเป็นโกนะครับ แล้วก็เป็นน้ำส้มนะครับ
อย่างนี้เราต้องรอให้น้ำผึ้งเขาหยดลงไปก่อนไหมฮะ
ครับผม ได้ครับ หรือจะปล่อยให้น้ำผึ้งหยดก็ได้ครับ หรือจะหยิบไม้แล้วก็จิ้มลงไปครับรอให้ไนโตรเจน
ทานได้เลยก็ได้ อ๋อจิ้มลงไปเนี่ย
อ๋อ
ละลายก่อนนะครับระเหิดหมดแล้วเราโยนได้เลยครับ
ให้หมดก่อน
ให้ควันหมดก่อน
ส่วนตัวนี้เป็นดินนะครับ inspiration มาจากการให้กำเนิดครับ ดินคือพื้นดินที่ให้กำเนิด พืชและผลไม้ต่างๆครับ เราเลือกมาใช้มาเป็นตัวนี้ครับ ก็จะมี base หลักเป็นจินนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัว บลูเบอร์รี่ไซรัปด้วย ก็จะมีน้ำสับปะรดเข้ามาช่วยครับ Enjoy นะครับ
ขอบคุณครับ
ปล่อยน้ำจืดเนี่ยเขาอยู่ตามป่าชายเลนเป็นหลัก เวลาเขาขึ้นมาตอนคืนในป่าชายเลนนะครับ สิ่งที่เขาเป็นเพื่อนเขาขึ้นมาคือปูนาขาเกนี่แหละครับ ตามป่าชายเลนตัวนะปูนาขาเกตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกครับว่า เนื้อปูที่เราใช้นะครับมาจากอำเภอปากน้ำนะครับจังหวัดชุมพรนะครับ เป็นหนึ่งในโครงการที่ผมช่วยทำธนาคารปูอยู่ นะครับ วิธีการทานคือนำตัว crab cake ลงมาจุ่มลงมาในซอสเลยครับซอสตรงนี้ถ้าเป็นภาษาไทยเรียกกันง่ายๆเลยว่าปูผัดผงกะหรี่ แต่ว่าเราไม่ได้เอาไปผัดครับ เราเรียกว่าปูผงกะหรี่จานนี้ถ้าเกิดทานเข้าไปแล้วรู้สึกหวานเกินไป หรือว่ามีความเผ็ดจนเกินไปนะครับ เราเสิร์ฟมาพร้อมกับ Japanese cucumber แช่ไฮโดรเจนให้มันเย็น เพราะมันจะเย็นสดชื่นแหละครับ หลังจากที่เรากินอะไรหวานๆเข้าไป นะครับ enjoy ครับผม
ครับ
บาร์เทนเดอร์บอกว่าเมนูเนี้ยนะที่เป็น summer breeze อ่ะข้างบนกินไม่ได้ให้กินได้แต่เจลสีเขียว
ไอ้บอก <laughs> อันไหนอันไหนอันไหนกินไม่
ขออนุญาตนะ
ได้
summer breeze ใช่ไหมให้กินแต่น้ำทะเลข้างล่างใช่ป่ะ
ครับผม
ข้างบนกินไม่ได้
ทานด้านบนครับผม
ได้หมด
เฮ้ย
น้ำด้านล่างทานไม่ได้นะครับ
อ้าว
<laughs>
ขออนุญาต ตัวแรกนะครับ
อย่า
ตัวนี้เป็น Summer Breeze นะครับ เราเรียกว่ากลิ่นอายฤดูร้อนครับ อย่างที่บอกครับ ตัวนี้ base จะเป็น
สวย
Tennessee Whiskey นะครับ จะเป็น Jack Daniel นะครับ ส่วนผสมก็จะเป็นพวกน้ำจะมีแตงโมนะครับ มี coconut rum นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าลอลุ่มครับ ใช่ครับเป็นอะไรอย่างที่บอกครับ เป็นว่านพระอาทิตย์เรียกว่า
ว่านว่าน
อืม
ว่านมาค่ะ
หรือเรียกว่าราคาขาวครับผม
อีรากราคา
ต้องเอา cinnamon ไปกวนๆด้วยไหม
cinnamon โคนได้ครับ จะเพิ่มอโรมาขึ้นมาครับ
อ่า อ่าครับ
อื
เปลี่ยนเป็นตากิล่านะครับ
ม
Enjoy ครับผม
คนหน้าที่เผา
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม อ๋อครับ
สำหรับอาหารไปใกล้ๆคุณผู้หญิงดีกว่าครับนานๆจะได้เจอผู้หญิงทันที
ครับ
เชิญ
<laughs>
ผมล้อเล่นฮะ
คนนั้นก็ผู้ชาย
ไม่อยากตะโกนแล้วเริ่มเจ็บคอไม่ใช่อะไร
เป็ดอยู่นี่
ครับ
เป็ดอยู่นี่
สำหรับอาหารจานนี้นะครับ เราเรียกว่าแกงเผ็ดเป็ดย่าง duck confit นะครับ confit เป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับแปลว่า cook it by own fat นะครับ
กงฟรี
วิธีการทำของเราก็คือนำขาเป็ดทั้งหมดนะครับ มาวางเรียงไว้ในหม้อนะครับ ค่อยๆเปิดความร้อนขึ้นนะครับ จนน้ำมันตัวเป็ดออกมาท่วมตัวเป็ดเองหลังจากนั้นตุ๋นไว้เป็นเวลาข้ามคืนนะฮะ แต่ละครั้งจะไม่เหมือนกัน อย่างรอบนี้จะประมาณ2วัน
สอง
โอ
นะครับเพื่อ้
วัน
อืม
ให้เนื้อเป็ดเขานุ่มนะฮะ
แล้วทำไมแต่ละรอบถึงใช้เวลาไม่เหมือนเท่ากันอ่ะ
หลังจากนั้น เพราะว่าแต่ละรอบเนี่ยความหนาแน่นของกิโลของเป็ดนะครับน่องแต่ละน่องเนี่ยมันมีความ
ต้องเทียบน้ำหนัก
มันไม่เท่ากัน
อ๋อ อ๋อ
มันก็จะใช้เวลาเข้ามาจับแทนนะครับ ตอนนี้เสร็จปุ๊บก็เอา
ของผมครับปลาครับ
ก็จะมีตัวเป็นเอามา sear ให้กรอบหนังกรอบนะครับ เป็น red snapper นะครับ เป็น big size นะครับ ตัวนี้จะใหญ่ประมาณ10โล นะครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวเหนียวเปียกนะครับ เราทำเหมือนข้าวเหนียวเปียกลำไยนะครับ แต่ว่าไม่มีลำไย
อืม
เอาข้าวเหนียวขึ้นมาแล้วมาผัด
เอาลำนำไปแทน
ให้หอมให้นุ่ม เสิร์ฟมาพร้อมกับซอสสามรส อันนี้เป็นภาษาไทยเรียกว่าปลาสามรสครับ
อืมครับ
เป็นภาษาไทยเมื่อกี้ผมพูดภาษาอะไรนะภาษาไทยอยู่
ใช่ครับ
ใช่
ตัวนี้อธิบายเหมือนเดิมครับ แกงขี้เหล็ก เสิร์ฟมาพร้อมข้าวเหนียวปลายนา นะครับ เป็นข้าวเหนียวที่มีความอยู่ปลายฤดูแล้วนะฮะ มันก็จะมีความเหนียวน้อยหน่อยนะครับ แล้วนำมาผัดกับข้าวผัด
เหนียวปลายนา
นะครับ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับเนื้อน่องลายนะครับ
อืม
เนื้อน่องลายตุ๋นนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดขี้เหล็กดอกขี้เหล็กเสิร์ฟมาพร้อมกับเนื้อแองกัส200 วันครับผม Enjoy ครับ
เยอะด้วยอ่ะวันนี้เยอะอ่ะ
เฮ้ย
เยอะกว่าวันนั้นอีก
วันนั้นที่พี่มาครับเป็นวันแรกๆที่ยังเป็น farming อยู่นะครับ หลังจากวันนั้นที่ เรา farming แล้ววันนี้เรามี 1,000 ตัวครับ
โอ้ย
พอทุกคนเขากินเรียบร้อยแล้ว นะครับ
น่ารักมากเลยอ่ะเลี้ยงหิ่งห้อยไปด้วยอ่ะ
เขาได้กันด้วยเหรอ ความดีคือตรง
ขออนุญาตอีกนิดนึงนะครับ ผมปิดไฟให้หมดเลยครับ
จริงของจริงสิ เขาเป็นวังหิ่งห้อยนะแก
หิ่งห้อยที่เรา
ก็สีขาวเหมือนกัน
สีเหลือง
ช่องอยู่ในโดม
เหลืองครับ
อ้าวเหรอทำไมดูไม่ออกว่ามันเหลือง
สีเหลือง
เรียกจริงๆว่าลอดช่องน้ำกะทิแตงไทยครับ
อ่
อ๋
นี่ไงอยู่ในโดม
า
อ
แต่มันไม่ได้เหลืองจากแตงไทยนะ
ครับ
มันเหลืองจากตัว saffron ครับจากอินเดียครับ
อันนี้ saffron เลยนะ
อ
สีเหลืองเหรอทำไมของเราไม่เห็นสีอ๋อ
ืม
ก็ว่าสีครีมอยู่ตรงนี้สีครีม
เป็น the world first organic of
อ
ของเรามันืไม่ทะลุอ่ะ
ม
2019 นะครับ ตัวนี้เราเป็นเจ้าเดียวและคนเดียว
อื ม
ผมเป็นเชฟคนเดียวในเอเชียครับ ที่ได้ตัวนี้เป็น3ดาวครับผม
ว้าว
ทั้งหมดทำจากออร์แกนิก 100% เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับตัว almond bread นะครับที่ถ้ากินเข้าไปแล้ววิธีการกิน almond bread ตัวที่เป็นสามเหลี่ยมครับให้เอาปาดตามขอบจานครับขอบจานจะเป็นเมอแรง
อืม
เป็นเมอแรงของตัวทรัฟเฟิลตรงกลางนะครับปาดทานได้เลย นะครับวิธีการทานก็อย่างที่บอกครับเอาช้อนเคาะตรงกลางลงไปได้เลยครับข้างบนเป็นโดมโยเกิร์ตนะครับโยเกิร์ตไนโตรเจนครับผม
อืม อืม
เพราะ
เคาะได้เลยเหรอ
อ่าพี่ใหม่เคาะซิ
ลอดช่องไง
อุ๊ยมันเป็นเหมือนวุ้นๆอ่ะ
เป็นดึงดึงเหรอ
เออเป็นดึงๆอ่ะ
เออ
มันไม่ได้แข็งนะ
โดมโย
มันไม่ได้แข็ง
ขนมเปียกปูนนะคะ wrap with ตัว white chocolate นะคะ ด้านล่างนะคะเสิร์ฟเป็นตัว sesame crumble ค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับตัว mixed berry blueberry สาคูบาร์ตัวนี้ค่ะจะเป็นขนมหวานจากจีนบินนะคะ อยากรสชาตินะคะถ้าลูกค้านะคะติดตัวนะคะผู้ทานแล้วก็ใช้ช้อนตักตัวของผู้ทาน
อยากปูนไม่เห็นสีเขียวเลยเนาะ
มันมีเปียกปูนดำกับเปียกปูนเขียว ตกลงเปียกปูน
เปียกปูนสีดำก็มี
ฮะ
ไม่ใช่แล้วอันสีดำนี่คือตรงนี้เปียก
สีขาว
ฮะ
สีดำคือไม่ที่กินได้ทั้ง
คัมเบิล